สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับเลอะเทอะครัวครับ กำลังจะมาเฮ็ดก้อยบักม่วงกิน ไปกันเลยครับ บักม่วงครับ เฮาสิมาก้อยกินมื้อนี้ ไปกันเลย ต่อจากนี้สายฝนจะเป็นความหลังในคืนเดียวดาย เอามือ หัวใจยังคงอ้างว้างทุกข์ทรมาน เอา สองลูก โอ้ย เขาแก่นละ ซิมมันก่อน ขออีกเทื่อหนึ่ง บ่มีที่ติ เผ็ด เรียบร้อย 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 ไปกินกัน เอ้า อร่อย ฝากไว้ด้วยนะครับ รายการเลอะเทอะครัวครับ บ๊ายบาย แซ่บ